สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตื่นแต่เช้าท่านทำอะไรครับ ตื่นแต่เช้า เราได้อากาศบริสุทธิ์ อันดับแรกถ้าเราไม่รีบด่วนที่จะไปทำภารกิจส่วนตัว เข้าห้องพระครับ เข้าห้องพระก่อนเลยก็ได้ครับ จิตใจเรายังสบายอยู่ตอนนี้ เข้ามากราบพระครับ กราบพระด้วยบทบูชาพระรัตนตรัยเป็นหลักเลยครับ ตั้งนะโมสามจบก่อนก็ได้ แล้วบูชาพระไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi tatiyampi และบูชาพระรัตนตรัยครับ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū. ตามด้วย svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko. ตามด้วย supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. จากนั้นสิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับ ขอให้ทุกท่านนั้นได้สมาทานเบญจศีลเบื้องหน้าองค์สมเด็จพระพุทธปฏิมาครับ ว่า Ahaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāmi. Tatiyampi, dutiyampi และก็ tatiyampi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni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  samādiyāmi. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ครับ จากนั้นถ้าเป็นไปได้ครับ ทำน้ำมนต์ ทำน้ำมนต์เพื่อที่จะล้างหน้าล้างตาครับ น้ำมนต์นี่เราก็มีพาน หรือว่ามีขันสะอาด มีน้ำมนต์ครับ ณ เบื้องหน้าผมนี่เป็นน้ำมนต์นะครับ พุทธาภิเษก ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษก เทวาภิเษก นับครั้งไม่ถ้วนครับ จากพระเกจิอาจารย์ พระอริยเจ้า มีน้ำสะอาดนะครับ วิธีการก็คือเราต้องใส่น้ำมนต์ เขาเรียกว่าหัวเชื้อน้ำมนต์ครับ ที่เรามี ดอกมะลิด้วยยิ่งดีครับนี่ดอกมะลินะครับ ไปเก็บมาสดๆเลยครับ5 ดอก 3 ดอก 5 ดอก 9 ดอกได้ครับ ใส่ไปทั้งหมดเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ ใส่น้ำมนต์เข้าไป นี่ครับใส่น้ำมนต์นะ เป็นหัวเชื้อน้ำมนต์นะครับ นะโมพุทธายะมะอุยะถาพุทโมนะอุอะมะหรือว่าจะอาสังสรุปุสัพพุพะ พระพุสปุโลสุปุสปุโลวิสังหะสังหะก็ได้ครับตามด้วยน้ำธรรมดาน้ำดื่มนะครับ นี่ครับน้ำดื่มครับใส่ครับ ใส่เข้าไปจากนั้นทำอะไรครับ จากนั้น ตั้งอธิษฐานจิตครับ นิ้วของเรานะครับนิ้วขวานะครับ มาเขียนมะอาอุครับ เขียนดาวรู้มะอาอุนี่เขียนเป็นภาษาขอมยิ่งดีนะครับ มะอาอุก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่า พระตรีละมูติ พระศิวะพระนารายณ์แล้วก็พระพรหมครับ ตามหลักของสายฝ่ายพราหมณ์นะครับพุทธกับพราหมณ์อาศัยกัน และว่าคาถาว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามหนนะครับ แล้วว่า พระพุทธล้างหน้าพระธรรมล้างทุกข์พระสงฆ์เพิ่มสุขยาตรายามดีสวัสดีมีชัยอิติปิโสภควา สามหนนะครับ ว่าพระคาถาอิติปรมิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสจเตนะโม บารมี30ทัศว่าพระคาถา มงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปรอิติปิโสวิเสสีอิอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธิปิติอิ ว่าพระคาถาหลวงพ่อปานโสนันโท เอวังราชสีโหมหานาทังสีหนาทกังสีหานเมสิรเตเชนะนามราชสีโหอิทิลิปพุทธังรักษาสารพศัตรูอปราชยังอิทิลิปธรรมังรักษาสารพศัตรูอปราชยังอิทิลิปสังฆังรักษา สารพศัตรูอปราชยังมีพระคาถาบทอื่นว่าเลยครับณฤชากุตยปัญญโสภกันจัสสวลังวลังเป็นต้นครับ ครับนี่เป็นพระคาถาที่เราควรจะใช้นะครับและก็ นำไปเข้าห้องก่อนเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมีวิธีกรรมอีกทีครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ คลิปที่ผ่านมาคงพอจำได้นะครับ ผมทำน้ำพระพุทธมนต์ นี่ครับท่านดูพานนะครับเรามีน้ำดอกมะลิ เรียบร้อยครับ ทีนี้ จากห้องพระนี่เราก็เตรียมนะครับที่จะนำพานนี้นะครับ ไปเป็น น้ำมนต์ ล้างหน้า ลงจากบันไดนะครับต้องขออภัยนะครับ น้ำมนต์ น้ำพุทธมนต์ที่ เราได้จากพิธีมหาพุทธภิเษกเทวภิเษก บวกกับ ขออำนาจบารมีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าบิดามารดาครูบาอาจารย์และก็เทพไทยเทวาด้วยครับ น้ำพุทธมนต์ก่อนที่จะเข้าห้องน้ำนะครับ ก่อนที่เข้าห้องน้ำนี่ผมกราบเรียนท่านทุกท่านนะครับ เราต้องตั้งนะโมสามจบก่อนทุกครั้งไปนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำบ้านเรา หรือว่าห้องน้ำที่สาธารณะก็ตามครับตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิตติยัมปิครับ แล้วอย่าลืมครับขอขมาคุณพระรัตนตรัยทุกครั้งเลยครับ อุกาสะวันทมิพันเตสัพพังอปาราทังขมัทมิพันเตวันทมิพุทธังสัพพเมโทสังขมัทมิพันเตวันทมิธัมมังสัพพเมโทสังขมัทมิพันเตวันทมิสังฆังสัพพเมโทสังขมัทมิพันเตและว่าพระคาถาหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นั่นคือ ว่าพุทโธกัมมัฏฐโมกัมมัจจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐโมกัมมัจจุติสัมพุทโธพุทโธกัมมัฏฐโมกัมมัจจุติสัมพุทโธกรรมใดๆก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมต่อกันด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ ขอขมาลาโทษพระรัตนตรัยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจึงเข้าห้องน้ำนะครับทุกครั้งไป เมื่อท่านเข้าห้องน้ำสิ่งที่ท่านจะทำก็คือทำภารกิจส่วนตัวใช่ไหมครับนี่ครับน้ำพระพุทธมนต์ล้างหน้านะครับอย่าลืมดอกมะลินะครับถ้ามีได้ดีมากเลยครับเพราะดอกมะลินี่สัญลักษณ์ของความหอมความขาว ท่านใส่ใบมาด้วยก็ได้นะครับถ้าได้สดๆมานะครับไม่ผิดกติกาอะไรทำล้างหน้าท่านอย่าลืมนะครับนี่น้ำมนต์ล้างหน้านี้ผมกลับไปย้อนกลับไปครับท่านเขียนมะอาอุด้วยนิ้วชี้ของท่านนิ้วชี้ครับเขียนมะอาอุนะครับแล้วก็ถึงท่องพระคาถาที่ผมทำในคลิปแรกนะครับกลับไปดูที่คลิปแรกครับน้ำมนต์นี่ครับล้างหน้าล้างตาเอามาทำอะไรครับน้ำมนต์ล้างหน้าเสร็จแล้วก็เอามาที่ต้นคอท่านครับกลับไปนะครับกลับไปที่ต้นคอ